สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดไทยลีลาเนาะค่ะพี่น้อง แอดไทยลีลาเพิ่นให้มาเนาะ มื้อนี้เพิ่นแอดไทยลีลาว่าชุดสรุปให้แล้วเด้ว่าซั่น เด่น 6 เนาะจ้า ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 99 เด้อพี่น้อง ตัวเดียวแขนๆ 69 ฟัน 69 969 069 และ 169 สำหรับแนวทางของแอดไทยลีลาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดออม แต่ว่าเป็นของชุด 2 เนาะ ชุดที่ 2 ชุดรองว่าซั่นพี่น้อง ชุดแรกยายไพก็ลงให้แล้วเนาะค่ะ ชุดรองเพิ่นบอกว่า 953 53 35 ว่าซั่น แนวทางของแอดออมเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคนบางระจันเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นล่าง งวดที่แล้วเด่น 7 กับ 1 มา 1 เนาะจ้ะ ออก 91 งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 8 กับ 7 เด่น 8 และ 7 ตัวไหนจะมาว่าซั่น เอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ อันนี้แนวทางของคนบางระจันเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง ปีนี้เพิ่งจะผิดต้องขออภัยว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้วหลุดเนาะจ้า งวดนี้ผิดงวดที่แล้วว่าซั่น ปีเบิดปีว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับหน่วยบนของปู่ชัยเนาะ ดับ 4 ว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นเนาะจ้า ชนอยู่ที่ 38 58 78 จวดจาดสามคู่เท่านั้น แนวทางเทิงเนาะค่ะ พิจารณาได้นะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโครงสร้างสองโต ชุดเต็มมาได้บนล่าง แนวทางของแอดคมเนาะ พิจารณาได้แคปหน้าจอเลยพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะ สิพยายามลงเรื่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่องนี้เหลืออีกสองคลิปเนาะ แต่ว่ามื้อแลงเจอกันตำลาวคือเก่าเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดอารัตเนาะ รัฐบาลว่าซั่น สามตัวอยู่ที่ 265173 เน้น 63 64 68 ตัวกัน 70 71 และ 74 แอดอารันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดนี้แคปหน้าจอเลย สำหรับชุดพิเศษเนาะ ชุดเต็มตัดออกมาแล้ว สำหรับแนวทางของแอดนภัส แจ่มจรัสศรีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนูน้ำเนาะร้อยบนว่าสั่นงวดที่ร้อยแรกงวดที่แล้วร้อยบน803มา0เนาะจ้ะงวดนี้358ร้อยบนแอดนูน้ำเนาะ358สำหรับผู้ใดรอแนวทางหน่วยล่างยังไม่มาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็น10หน่วยล่างเนาะ901 10หน่วยล่างว่าสั่นพี่น้องแม่นบ่ล่ะพี่น้องของงวดนี้บ่จ้ะแม่นเนาะพี่น้องเนาะ10หน่วยล่าง แต้มแน่นอนพี่น้องเป็นแต้ม เพราะว่าเพิ่น890นี่เพิ่นขีด0น่าจะเป็นแต้มเนาะเพราะว่างวดที่แล้วแต้มล่างอยู่ที่0เนาะจ้ะงวดนี้แต้มล่าง901คือเก่าเนาะจ้ะแต้มล่างแอดโนนามเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนตรงโตดแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ3ตัวบนแนวทางของแอดกิดเนาะบ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนามอง3ตัวบนแต้มร่วม3ตัวบนเด่น25ล่อง3 034เนาะจ้ะแคปหน้าจอแต้มหนามองโอชุดนี้หนามองว่าสันพี่น้องประเทศออกมาอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางของ แอดจิตเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางงบหน่อยจัดชุดนี้ว่าสั่นแนวทางของแอดคมเนาะ582 572 58 85 82 52 72 75และ87มาได้บนรางกัน872เนี่ยตัวเนี้ยดังมากมื้อนี้เนาะพอของแอดรัชนกโผล่ออกมาเนาะค่ะปล่อยเพิ่นปล่อยออกมาเนาะจ้ะ872มานำก้นเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเด่น2ว่าสั่นงวดนี้2อะไรดีถ้า2เพิ่นถามมาเลขเด่นยายไพ่อีหยังว่าสั่นข้างเทิง1กับ2ชุดเก่าเนาะจ้ะชุดใหม่1เด่น1ร่องเก่าบ่พี่น้องยายไพ่จำบ่ได้เดี๋ยวรอสรุปอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า3ตัวเนาะจ้ะ275 75 72และ75ผู้ใด
ได้ขายกับม่วง บัวลอย
ฮะ ผู้ใด
กินขายบัวลอย
ย่างไปหาเพิ่น64กับ72ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เตาเนาะอาจารย์เตาบอกว่าเด่นบน7ว่าซั่น172 672ว่าซั่น71กับ72เน้นๆว่าซั่นสำหรับอาจารย์เตาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอรไทยว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า789ไปกลับว่าซั่นเนาะพี่น้อง8 98 91 21และ28หลักร้อย0กับ7ว่าซั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซัมเลิงเนาะถ้าสูตรใดบ่ผิดกะ3113แขนๆจวดจาดไปโหลดว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เทวดาคนบ้านโคกเนาะพี่น้องเนาะ เทวดาคนบ้านโคกเด่น 5 ว่าซั่นพี่น้อง งวดนี้เนาะจ้า 50 ถึง 59 หลุดไปหลายงวดแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นจะเอาอยู่บ่เนาะค่ะ สำหรับแนวทางเทวดาคนบ้านโคกเนาะค่ะเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสำเริงได้บัด สามตัวบน 613 เม็ดเดียว 13 สำหรับผู้ใดรอแนวทางแอดสำเริงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสูตรนี้เข้าดีเด้พี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 97 งวดนี้รูด 5 56 57 ฟันขาด 54 654 354 และ 456 จวดจาดได้ค่ะพี่น้อง คันมักว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของพ่อวิษณุกรรม หรือว่าพี่ควายคนโกนี่แหละเนาะค่ะ 5 8 57 57 58 78 เม็ดเดียว 53 เนาะ วิ่งรูด 5 เปลี่ยน พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะ คันผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มักค่อยว่ากันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เอางวดที่แล้วลงให้แล้วเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แนวทางของแอดวิรัตเนาะ เอาท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ยายไพก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า